แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อร่อยไหมคะ คนนั่งดูเนี่ย อร่อยไหมคะ พ่อเพิ่น นั่งนำพ่อเพิ่น ถีบ <laughs> ถีบ <laughs> ถีบอีก
มันบ่ได้กินดีดอก มันบ่ได้กินแซ่บดอกมื้อนี้ โย่ อยู่ซื่อยัง 5 นาทีได้อยู่บ่ พ่อหิวนี่ ไส้พ่อสิขาดแล้วนี่ เฮ็ดงานเบิดมื้อ
เออ ถีบ เออ อย่าบ่น อย่าบ่น
เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ เพิ่งได้กินข้าวคาบแรกนี่ ค่ำแล้วเนี่ย
อย่าบ่น ถีบเลย เอา ถีบ
โดนๆ สิได้กินหมูกระทะกับหมู่ มันยังต้องเรียกร้องความสนใจ ฮ้องกิ๊ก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  โอ้ย
ถีบ ถีบ เออ นั่นแหละลูก
พ่อได้เสียใส่จักบาท
เออ
โอ้ย เจ้าของมีคนชงนมให้กิน เจ้าของมีคนป้อนข้าว บ่ต้องหาเงินอยู่ซื่อ เออ พ่อนี่เมื่อยเบิดมื้อ หิว ให้เวลาแน่ 10 นาที 5 นาทีได้บ่
ให้พ่อกินข้าวได้บ่ค่ะ ฮะ
ขอกินแซ่บๆ ข้าวเด้อ
เออ
ห้ามฮ้องเด้อ
ห้ามฮ้องเด้อวะ
มิดจัด เข้าใจ รู้เรื่อง สำนึกยัง สำนึกแล้วเนาะ เออ บ๊ายบายบัดนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เออ บ๊ายบายซะละ ส่งจูบ ส่งจูบ บ๊ายบายละ ส่งจูบ